Hi everyone, so today we can study English with teacher Pon Yeah. So uh we study in English about the sentence for you ask someone and you ask for the place another press in Laos and another country when you travel. Okay, so ่ามทาง,ทางบอกามสถานที่บอกว่าามสิ่งที่เขาไปท่องเที่ยวอยู่ตามประเทศเขายับหูว่ามันยุย่งใสบ่นไดโอเคเป็นอะได้ไป,ไปติดตามไปนำกนนกันเลยโอเคประโยคที่หนึงก็คือออาเข้าาสถานีรถไฟยู่งใส w h e r e is the train station where is the train station ตอนนี้สถานีรถไฟอยู่ไกลๆนี้ The train station is near here. The train station is near here. Number two. Where is the bus station? Where is the bus station? The bus station is in front of the bank. ถานีรถม์อยู่ตรงหน้าธนาคารโอเคอันนี้ก็คือประโยคสิ่งที่เขาใส่เกี่ยวกับสถานที่ตา่ตางๆนอกจากนี้ไอ้จุดคนไปสอบคำศัพท์ที่อ่บาบพว่าจะเป็นโรงแรมห้องหมอโรงเฮียนเรือนพักวัดจตสถานที่ตา่ตางๆที่เป็นแรื่องท่องเที่ยวนะฉะนั้นถ้าว่าเขาหู้สิ่งเหล่านี้แล้วเขาหู้ประโยคที่เขาจะถามแล้วเพียงแต่เติม เว s t e เ s t ร์เ e วและก็ตามด้วยคำนามแล้วก็ตามด้วยสถานที่ท่องถ่ยเลยหรือก็เป็นประโยคคำถามโอเควั okay. นนี้ถ้าน้องได้สนใจอยากเพียนภาษาอังกฤษอยู่ท่กกศูนยร์ละกี้วัตรของเ้อก็สามารถติดต่อผู้พันไดนะ้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี้อาจารย์จะสอนคอร์สเริ่มตน้นเริ่มต้นก็นคือวิธีการอ่านวิธีการเขียนการออกเสียง การสนทนาและการส้างประโยคสุดท้ายก็คือการส้างประโยคเขาสามารถสนทนาด้วยตนเองด้วยมู่เพื่อนและครัวจัดอยู่ในห้องเรียนสามารถพึกษาหาือว่าเขาจะสนทนาแบบไหนเขาจะมีวิธีไหนแนวไหนในการเรียนนอกจากภาษาอังกฤษแล้วมีภาษาจีนมีคอมพิวเตอร์และการมีบัญชีโอเค สำหรับภาษาอังกฤษแมนเขาจะเริ่มเปิดวันที่1เดือน2วันที่1เดือนสองน้องใดสนใจอย่าลืมคอมเมนต์หรือฝากเบอร์โทรไว้สนใจถ้าน้องใดมาก่อนจองโปรโมชั่นก่อนแมนอาจารย์มีส่วนลดให,ให้จากราคาปกติจะได้ราคาโปรพิเศษอาจารย์ยังแถมเสือ้อ เสื้อจะเป็นเสื้อลกโลโขอ้อศูนย์เราเองเสื้อโพโลของศูนย์เราเองอีก,อ,กอาจารย์แชมกลุนมตำราเยียนพิเศษอาจารย์แชมบัตรเติมหนึ่งบัตรอา่าอาจารย์แชมหนึ่งบัตรเติมหนึ่งบัตรเคอาจารย์นะครับเพียงแต่แปดฐานเท่านั้นแปดบนหลังเท่านั้นถ้าน้องใดสนใจก็อย่าลืมทักมาทางอ็อกซ์หรือฝากเบอร์โทรไว้อาจารจะติดต่อครับ สำหรับสถานที่แม่นต่างอยู่บ้านโงคำสร้างฮอมสิบห้าเมืองภาคชายฝังนครรวม,มิจังบ้านดงคำสร้างฮอมสิบ้าเมืองภาคสายฝองนครรวม,มิจัง